หมิงก็มีเคล็ดลับในการกินอย่างไรคะให้เราเนี่ยสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ หมิงนพัชนันท์ นวกิจรังสรรค์ไขความลับอายุยืนกับดร.หมิงค่ะ เมื่อ EP ที่แล้วนะคะหมิงก็พูดไปแล้วในเรื่องของเคล็ดลับในการนอนยังไงนะคะให้เราเนี่ยสุขภาพดีนะคะยังไงไปย้อนฟังดูได้นะคะว่าหมิงพูดไว้ว่าอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะหมิงก็มีเคล็ดลับในการกินนะคะตามแบบฉบับของหมิงนะคะให้สุขภาพดีเนี่ยว่าหมิงกินอย่างไรนะคะหมิงอายุ 43 แล้วนะคะมีคน inbox เข้ามาถามบ่อยมากเลยค่ะว่าเอ๊ะกินอะไรบ้างกินยังไงทำให้ไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าถ้ากินตามหมิงเนี่ยหมิงมั่นใจว่าไม่อ้วนแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะหมิงจะกินข้าววันละแค่2มื้อค่ะก็คือหมิงจะกินช่วง 11 โมงนะคะมื้อแรกแล้วก็ช่วง 5 โมงเย็นเท่านั้นนะคะแล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยหมิงจะทานแค่ผลไม้แล้วก็น้ำเปล่าแค่นั้นค่ะแล้วก็น้ำหวานน้ำอัดลมหมิงจะไม่ทานเลยนะคะ โดยเฉพาะน้ำผลไม้นะคะที่เป็นผลไม้คั้นเนี่ยหมิงจะไม่ทานเลยเพราะผลไม้คั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีสารอาหารหลงเหลืออยู่แล้วนะคะมันมีแค่น้ำตาลแค่นั้นเองค่ะสารอาหารที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยก็บอกเลยว่ามันน้อยมากถ้าเกิดว่าเราอยากทานผลไม้เนี่ยให้เราทานเป็นผลจริงๆเลยดีกว่าค่ะจะได้ประโยชน์มากกว่านะคะหมิงก็คือจะไม่ทานเลยนะคะ แล้วก็มื้อแรกนะคะที่หมิงทานนะคะหมิงจะทานเป็นโปรตีนที่ได้จากพืชนะคะก็คือพวก plant based นะคะแล้วก็จะทานข้าวแต่ว่าข้าวที่หมิงทานนะคะก็คือจะเป็นข้าวกล้องสลับกับข้าวซ้อมมือบ้างหรือว่าบางวันจะเป็นข้าวโอ๊ตบ้างนะคะถ้าเกิดว่าเบื่ออยากทานขนมปังนะคะขนมปังที่หมิงทานก็จะเป็นโฮลวีตนะคะหรือว่าขนมปังธัญพืชเท่านั้นค่ะหมิงจะไม่ทานตัวคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นแป้งขาวธรรมดานะคะหรือว่า ตัวที่เป็นไม่ขัดสีเลยนะคะอันนี้ก็คือจะไม่ทานเลยนะคะหมิงก็คือจะทานเป็นพวกเป็นตัวแบบขัดสีทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็พอมื้อที่2นะคะหมิงก็จะทานเป็นพวกธัญพืชเป็นหลักค่ะเน้นเป็นพวกถั่วนะคะไม่ว่าจะเป็นถั่วแอลมอนด์ถั่วแมคคาเดเมียแล้วก็ตัว flaxseed นะคะรวมไปถึงตัว seed ต่างๆนะคะแล้วก็จะมีทานโปรตีนนิดหน่อยค่ะแต่ว่า carb เนี่ยจะไม่ทานแล้วค่ะแล้วก็จะเน้นผักเยอะๆเลยค่ะในมื้อ5โมงเย็นนะคะผักทุกประเภทเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผักสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะคือทุกมื้อนะคะจะต้องมีผัก3สีค่ะสีแดงก็คือพวก มะเขือเทศพริกหวานแดงอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนสีเหลืองก็คือจะเป็นพวกฟักทองข้าวโพดอ่อนนะคะผักใบเขียวก็คือไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งนะคะคือพวกนี้ค่ะเราก็คือจะต้องกินให้ครบนะคะทั้งผัก3สีก็ต้องได้นะคะรวมไปถึงธัญพืชถั่วเราก็ต้องได้เพราะว่าเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เลยนะคะอย่างหมิงเองเนี่ยเนื้อสัตว์เนี่ยทานน้อยมากหรือแทบไม่ทานเลยนะคะ เพราะว่าหมิงรู้สึกว่าแบบร่างกายเรามันไม่ใช่สุสานนะคะ คือการที่เรากินเนื้อสัตว์เข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนเราเอาตัวสัตว์นะคะที่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยหมักหมมอยู่ในกระเพาะอยู่ในร่างกายเราอะค่ะหมิงก็เลยไม่มีการทานเนื้อสัตว์เลยนะคะ คือแบบอาจจะมีถ้าหาทานไม่ได้จริงๆก็อาจจะทานเป็นพวกประเภทปลานะคะ แต่ว่าเนื้อหมูเนี่ยคือไม่ทานเลยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือความหวานค่ะ คือความหวานเนี่ยหมิงจะไม่ทานเลยนะคะ ไม่ทานน้ำตาลขาวเลย หรือน้ำตาลขัดสีต่างๆ ก็จะไม่ทานเลยนะคะ แต่หมิงจะเป็นการทานสารให้ความหวานอย่างอื่นค่ะ อย่างเช่นพวกหล่อฮังก้วย หรือว่าตัวหญ้าหวานพวกนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือช่วยไม่ให้อินซูลินเนี่ยเราหลั่งมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่ขาดไม่ได้ในแต่ละอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละอย่างน้อย 2-3 วันนะคะ จะต้องมีการทานพวกพืชตระกูลกะหล่ำค่ะ เพราะว่าพืชตระกูลกะหล่ำนะคะ จะมีสารกลูโคโซโนเลตนะคะ ตัวนี้จะช่วยต้านโรคมะเร็งค่ะ คือใน 1 อาทิตย์นะคะ 2-3 วันหมิงจะต้องทานผัดกะหล่ำดอกกะหล่ำหรือไม่ก็เป็นผัดกะหล่ำปีพวกนี้ค่ะ ก็คือจะต้องมีนะคะ อยู่ในเมนูที่เราเซตไว้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ซึ่งผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชอร์รี่ สตรอเบอรี่ แบล็คเบอร์รี่นะคะ เพราะว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมิงก็คือจะล็อกไว้เลยว่ายังไงเนี่ยใน 1 อาทิตย์เนี่ยอย่างน้อย 2-3 วันต้องทานผักแล้วก็พืชตระกูลนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่หมิงทำทุกวันนะคะ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากทำนะคะ ก็ลองก๊อปปี้เมนูหมิงแล้วก็ไปลองทานกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ หมิงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้หมิงก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ